สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นทีเด็ดของอันติสอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Esport Option นะคะ รุ่นนี้นะนานๆจะเข้ามาทีนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วย รถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะ ใครที่มองหาอยู่หรือว่าเป็นสาวกอันติสห้ามพลาดเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปีนะคะ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆสูงสุด เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ได้รถปีใหม่สวยๆ คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะคะ สีเดิมโรงงานสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย ห้ากไก่ยอยักษ์ สองหนึ่งเก้าห้า กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ รถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ ณัฐรีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถสเปคนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะมากด้วยนะคะ อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นเอง ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมไฟนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ โคมใสๆสวยๆเลย มีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานนะสวยๆเลยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าจุด mark แต้มสีจากโรงงานเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยถือว่ามาค่อนข้างรถครบเลยนะ ได้เป็นรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูทั้ง สี่ ด้านนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยเลยนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ ภายในเนี่ยเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ติดฟิล์มลามิน่ามาให้นะคะ ลูกค้านี่โลโก้ฟิล์มนะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แอร์นะได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ กุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะ เป็นปุ่มสตาร์ทมือนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ของรถคันนี้กันนะ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลยนะสำหรับเลขไมล์นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เลขไมล์นะคะอยู่เพียง หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะคะ เราสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเนี่ย ดี วี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ได้เลยนะแอร์อนาล็อกอ่ะขออภัยนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลยนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ แต่ว่ารถคันนี้นะคะ อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่เนาะ ตัวเบาะคนขับนะคะ ตอนนี้เราไปทำสปาให้อยู่นะคะ เบาะคนขับเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ข้อดีของเบาะหนังเลยนะ คือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียนะ การระบายความร้อนนะคะ อาจจะระบายช้านิดนึงเนาะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ เป็นตัวชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยดูหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ body เขากว้างๆนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง ให้หนึ่งฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้ สอง รูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะ ขอบยางประตูทั้ง สี่ บานนะคะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้นะคะ ถ้าใช้ดอกเบี้ยพิเศษนะผ่อน เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะ ได้รถสวยๆ คันนี้นะคะ ไปใช้งานกันเลยนะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานมาพร้อมกับสปอยเลอร์สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามเลย เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S Esport Option นะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ห้ากไก่ยอยักษ์ สองหนึ่งเก้าห้า กรุงเทพมหานครนะคะ มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ กระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะเดิมๆเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ คานหลังเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย ในส่วนของบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลยนะ รอยซีลเดิมจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างนะ เราการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย ขอบยางเดิมๆนะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าบอดี้ด้านท้ายนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ นี่โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้นะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้นะลูกค้าชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ตัว S Sport Option นะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ รับรองลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้าแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ รถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆเลยนะ สวยๆเลยนะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เดี๋ยวณัฐให้ดูสำเนานะนี่ นี่นะคะ รถทะเบียน ห้ากไก่ยอยักษ์ สองหนึ่งเก้าห้า นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ มือเดียวสภาพสวยเลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะ เราสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ศูนย์บริการ Toyota ออนไลน์ทั่วประเทศนะลูกค้าสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยตรงปกนะนัดการันตีให้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สี่ สูบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้ามาชมกันเลยนะ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ คานหน้ารถด้านในนะคะ คานหน้ารถด้านในนะ เดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ลูกค้า คานหน้าหม้อน้ำตรงๆเลยนะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย แก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด เรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยตรงปกไม่จกตานะคะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดแปด S Esport Option นะคะ ปี สิบหก จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะ ราคานะคะอยู่เพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆ เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละประมาณ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยยินดีให้บริการนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ